สวัสดีครับ PumpChi Channel นะครับ วันนี้ผมได้เว็บแคมยี่ห้อ ASUS ROG EYE Full เอช ดี Webcam นะครับ เป็นเว็บแคมที่แบบในการสตรีมเกมวิดีโอคอลคุยกันก็ให้คุณภาพดีกว่าเว็บแคมถูกๆทั่วไปนะครับ เป็นซีรีส์ที่แบบว่า Republic of Gamer นะครับ เป็นแบบใช้ในด้านเกมอยู่แล้ว ลองใช้งานให้ดูด้วยว่ามันจะคุณภาพดีแค่ไหนนะครับ โอเค unboxing ให้ดูเลยนะครับ ก็นี่ครับโลโก้ ASUS Republic of Gamer ROG Eye Full เอช ดี Webcam อยู่แล้วครับ โอเค เปิดมาปุ๊บ ก็จะเจอนี่ครับแพ็กเกจก็จะเป็นมีกันกระแทกด้วยครับ เป็นโฟม ตรงนี้เป็นตัวกล้อง ก็สังเกตว่าจะนี่ครับรูกล้องก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะมีไมค์อยู่ด้วย ไมค์อยู่ข้างๆนี้ ก็สามารถพูด แต่ไม่รู้ว่าคุณภาพเสียงจะเป็นไง เดี๋ยวต้องมาทดสอบดูอีกทีนะครับ แล้วก็นี่ตัวเคเบิลครับ ยู เอส บี ทั่วไปสำหรับต่อเชื่อมเข้าคอมพิวเตอร์ แล้วก็ขาตั้งนะครับ ขาตั้ง นี่ครับ ไว้เหมือนตั้ง ตั้งที่โต๊ะก็ได้ นี้ให้ดูหลังจากที่ผมแกะพลาสติกออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ข้างหลังก็เป็นนี่ครับ หัวหัวสำหรับชาร์จ Micro ยู เอส บี นะครับ ชาร์จก็คือเสียบเข้าคอมนี่แหละ ส่วนสายต่อเคเบิลของเขาก็สวยเลยครับ เป็น ยู เอส บี เป็นสายถักอย่างดีที่ ASUS เขาทำขึ้นมานะครับ ก็มีโลโก้เนี่ยชัดเจนเลย เป็น Republic of Gamer นะครับ อ่าผมก็มาหนีบกับหน้าจอแบบนี้เลย ง่ายดี จริงๆจะใช้ฐานตั้งเมื่อกี้ก็ได้แล้วแต่เราว่าจะวางบนโต๊ะหรือจะหนีบหน้าจอนะครับนะครับ ตอนนี้ผมก็มาทดสอบการใช้งานให้ดูนะครับ ติดกล้องไว้นี้ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ก็คือนี่หน้าจอมอนิเตอร์พอดี ก็จะบอกสเปคคร่าวๆ แล้วก็คุณสมบัติของเจ้าเว็บแคม R O G Eye ตัวนี้นะครับ ก็คือทางเว็บแคม ASUS R O G Eye นะครับ มันจะให้ความละเอียดของภาพ หรือวิดีโอที่ถ่ายเนี่ย หนึ่งพันแปดสิบ พี Full เอช ดี ระดับ หกสิบ เฟรมเลยนะครับ เพื่อการสตรีมมิ่ง การรับชมวิดีโอที่มันลื่นไหล แล้วก็มามาพร้อมกับว่าตัว Quality Brighter มันจะมีตัวเซ็นเซอร์ตรงกล้องเนี่ยครับ ที่สามารถปรับภาพอัตโนมัติโฟกัส แล้วก็ปรับ adjust เอ่อให้หน้าเราเคลียร์และใส แล้วก็ดูสว่างขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ภาพที่คมชัดแบบเป็น face แบบ auto เลยอย่างนี้ครับ ซึ่งเนี่ยก็ใช้อยู่เนี่ยคือหน้ามันก็โอเคระดับหนึ่งครับ แล้วก็มาพร้อมกระจกที่ตัวกล้องนะครับ ที่กันแสงสีฟ้าด้วย แล้วก็แสงอินฟราเรดในการเปิดรับแสงที่มากเกินไปในสภาพ สภาพอากาศด้านหลังที่แบบบางทีมีแสงเข้ามา สภาพย้อนแสงนะครับ เจ้ากระจกตัวนี้ก็จะช่วยป้องกันด้วย มาพร้อมขนาดกระทัดรัดนะครับ สิบเจ็ดมิลลิเมตรเท่านั้นเองช่วยให้เราแบบพกพาง่าย เวลา จะพกพาไปใช้ที่ไหนตามนอกสถานที่อย่างนี้เจ้าตัวนี้ก็มีน้ำหนักเบาแล้วก็ขนาดที่เล็ก ใช้งานง่ายพกพาสะดวก ส่วน อ่าก็ สามารถบันทึกเสียงคุณภาพสูงด้วยครับ ซึ่งแตกต่างจากเว็บเว็บแคมส่วนใหญ่ในตลาดนะครับ เจ้า R O G Eye เนี่ยติดตั้งไมโครโฟนคู่ ตรงข้างหน้าเนี่ย และใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี Beamforming นะครับ เพื่อกรองเสียงรบกวนข้างนอก อย่างเช่นเสียงรถวิ่ง เสียงพัดลม เสียงแอร์ เสียง ที่จะเข้ามา เวลาเรา stream นะครับ ก็เราสามารถตั้งค่าได้เลย ก็บันทึกเสียงคุณภาพสูงครับ ด้วยอัตรา เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ต่อ ยี่สิบสี่ bitrate โอเค ก็นี่ครับ ผมก็ให้ดูว่า มัน ชัดแค่ไหน นี่นะ สิบเฟรมครับ ถือว่าชัดมากเลยหน้าก็แบบ clear bright เลยครับ เคยใช้กล้อง อันละร้อยเก้าสิบ สองร้อยมานี่คือแบบ เกรดคนละแบบเลยครับ นะ ปึ๊บปึ๊บ ถือก็ดีด้วยนะครับ เวลาเราวิดีโอคอลใช้งานก็สะดวกด้วย แล้วก็หรือเวลา stream เกมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เว็บแคมตัวนี้ตกอยู่ราวๆพันเก้าถึงสองพันกว่าบาทนะครับ ลองไปดูตามร้านค้าชั้นนำที่จำหน่ายอุปกรณ์ไอทีทั่วไปนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาเจอกันใหม่